เปิดด้วยภาพทารกน่ารักในห้องนอนที่อบอุ่น สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ วันนี้เรามี 10 วิธีง่ายๆ ในการดูแลทารกแรกเกิดมาฝากกันค่ะ ลองไปดูกันเลย 1. จัดสภาพแวดล้อมที่อบอุ่นและปลอดภัย ควรจัดห้องทารกให้ปลอดภัยอบอุ่น และมีการระบายอากาศดีค่ะ พื้นที่นอนควรเป็นที่นอนที่มีผ้าปูเตียงพอดี และอย่ามีหมอนหรือผ้าห่มมากเกินไป เพื่อความปลอดภัยในการนอนของลูกน้อยค่ะ 2. ให้นมลูกอย่างสม่ำเสมอ ทารกแรกเกิดต้องการนมทุก 2-3 ชั่วโมง ไม่ว่าจะให้นมแม่หรือนมผง แนะนำให้สังเกตสัญญาณการหิวของทารก เช่น ดูดปากหรือร้องไห้เบาๆค่ะ 3. อุ้มและสัมผัสทารกบ่อยๆการอุ้มและสัมผัสทารกบ่อยๆช่วยสร้างความผูกพันและทำให้ทารกรู้สึกปลอดภัย ลองอุ้มให้ทารกแนบกับอก หรือห่อตัวด้วยผ้าอย่างนุ่มนวลเพื่อให้รู้สึกอบอุ่นค่ะ ห่อตัวทารกเพื่อความสบาย การห่อตัวช่วยให้ทารกรู้สึกเหมือนอยู่ในครอบแม่ และทำให้หลับง่ายขึ้น ควรเลือกผ้าที่นุ่มและห่อตัวอย่างระมัดระวัง อย่ารัดแน่นเกินไปนะคะ ทำความสะอาดและเปลี่ยนผ้าอ้อมบ่อยๆผ้าอ้อมควรเปลี่ยนบ่อยๆเพื่อป้องกันการเกิดผื่น ผ้าอ้อมควรทำความสะอาดบริเวณก้นทารกให้สะอาด ใช้ทิชชู่เปียกสำหรับเด็กหรือผ้าชุบน้ำสะอาดค่ะ อาบน้ำให้ทารกอย่างระมัดระวัง การอาบน้ำควรทำด้วยน้ำอุ่นที่เหมาะสม อุ้มศีรษะทารกให้มั่นคง และใช้น้ำยาทำความสะอาดที่อ่อนโยนสำหรับผิวเด็กค่ะ ไม่ต้องอาบบ่อย แต่ควรล้างบริเวณมือ ปาก และก้นทุกวัน สะดือทารกจะยังไม่แห้งในช่วงแรก ควรทำความสะอาดสะดืออย่างอ่อนโยนด้วยสำลีก้านที่ชุบน้ำอุ่นเบาๆเพื่อป้องกันการติดเชื้อค่ะ 8. ให้ทารกนอนหงายเสมอ การให้นอนหงายช่วยลดความเสี่ยงการเสียชีวิตในทารก ควรจัดที่นอนให้เรียบและปราศจากของเล่นหรือผ้าหนามเพื่อความปลอดภัยค่ะ 9. คอยเฝ้าระวังสุขภาพและพัฒนาการ ควรสังเกตสุขภาพและพัฒนาการของทารก เช่น การเคลื่อนไหว การตอบสนองต่อเสียงและภาพ หากมีอาการผิดปกติ เช่น ไข้สูง อาเจียน หรืออาการที่ทำให้กังวล ควรปรึกษาแพทย์ค่ะ 10. ให้ความรักและความอบอุ่นกับลูกน้อยเสมอ การให้ความรักและความอบอุ่นช่วยให้ทารกรู้สึกปลอดภัย และเชื่อมโยงกับพ่อแม่ การกอด การยิ้ม และการพูดคุยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน ช่วยเสริมสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีค่ะ หวังว่าเคล็ดลับเหล่านี้จะช่วยคุณพ่อคุณแม่มือใหม่มั่นใจ และมีความสุขกับการดูแลลูกน้อยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม เพื่อไม่พลาดสาระดีๆ ในการดูแลลูกน้อย สวัสดีค่ะ